วันนี้เราจะมาเปิดสูตรลับเมนูยอดฮิต นมเหนียวบราวน์ชูการ์ ในฐานะอดีตแม่ค้าขายนมเหนียวสูตรนี้ง่ายสุดๆแล้วค่ะ ทำง่ายขายคล่อง เอาละค่ะไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เทน้ำร้อนลงไปในเหยือกที่เราจะใช้ผสม 240 ml ตามด้วย เนสทีบราวน์ชูการ์ 810 กรัม หรือ 1 ถุง เนสทีบราวน์ชูการ์หาซื้อได้ที่ Makro หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ เทเนสทีบราวน์ชูการ์ลงไปในน้ำร้อนให้เกลี้ยงถุงเลยนะ จากนั้นทำการคนผสมให้เข้ากันค่ะ ช่วงแรกเขาจะดูข้นๆแบบนี้นะจ๊ะ ค่อยๆคนไป เนสทีบราวน์ชูการ์เนี่ยเขาอร่อย สไตล์ต้นตำรับชานมไต้หวันแท้ รสละมุน หอม อร่อยน้ำตาลบราวน์ชูการ์เข้มข้นหวานมันกำลังดี อยากให้ได้กลิ่นจังเลยค่ะ หอมมากๆ คนคนคนไปสักพัก เมื่อเนสทีบราวน์ชูการ์ละลายเข้ากันดีกับน้ำร้อน เราก็จะได้นมเหนียวแสนอร่อยแล้ว เย้ เดี๋ยวเราไปทำเป็นเครื่องดื่มกันนะคะ ป้าจะทำเครื่องดื่มในแก้วขนาด 22 ออนซ์นะ เราจะใช้ นมสด 140 ml นมข้นจืด 15 ml คนผสมให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนค่ะ นำแก้วขนาด 22 ออนซ์มา เทนมเหนียวบราวน์ชูการ์ที่เตรียมไว้ลงไป 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 40 กรัม ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้ว เทส่วนผสมของนมที่เตรียมไว้ลงไป เทจนหมดเลยนะคะ เราจะได้นมที่เกือบเต็มแก้วแบบนี้จ้า ราดนมเหนียวบราวน์ชูการ์ด้านบนของแก้วอีก 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 40 กรัม ดูจากสี ดูจากความข้นเหนียวแวววาวของตัวนมเหนียวบราวน์ชูการ์แล้วก็รู้ใช่ไหมคะว่าอร่อยแน่ๆ สุดท้ายค่ะ ป้าใส่มุกบุกด้านบนเป็นท็อปปิ้ง ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าลำพังแค่นมเหนียวบราวน์ชูการ์อย่างเดียวก็อร่อยสุดๆแล้วค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ เริ่มที่ต้นทุนวัตถุดิบนมเหนียวบราวน์ชูการ์1สูตร เนสทีบราวน์ชูการ์1ถุง 140 บาท อย่าลืมนะคะ หาซื้อได้ที่ Makro หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ ลิงก์อยู่ในช่องคอมเมนต์จ้า น้ำร้อนตีไป 2 บาท เผื่อค่าต้มน้ำไปด้วยนะ รวมต้นทุนวัตถุดิบนมเหนียวบราวน์ชูการ์1สูตร 142 บาท 1 สูตรใช้ทำเครื่องดื่มได้ 13 แก้ว ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบค่านมเหนียวบราวน์ชูการ์ต่อแก้ว จะอยู่ที่ 10 บาท 92 สตางค์ มาดูต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อแก้วค่ะ นมเหนียวบราวน์ชูการ์ 10 บาท 92 สตางค์ น้ำแข็งตีไป1บาท50สตางค์ นมสด 7 บาท นมข้นจืด 89 สตางค์ มุกบุกตีไป 3 บาทนะคะ ใครใส่มากใส่น้อยแค่ไหนตรงนี้คำนวณใหม่เองอีกทีนะจ๊ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 แก้ว 23 บาท 31 สตางค์ ยังไม่รวมค่าแก้วและค่าหลอดเด้อ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจีปาถะอื่นๆนะจ๊ะ สุดท้ายขอขอบคุณ Nestea Brown Sugar สำหรับการสนับสนุนคลิปนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ